ก่อนจะไปเบิ่งคลิปเนาะฝากทุกคนกดไลค์และกดแชร์และอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้หวานในเด้อโอเคเราไปเบิ่งคลิปกันเลยวู้ฮู้
เอาไว้ใต้คลิปอุ้ยเอ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยเหมือนมังกรเลยเฮ้ยหรือว่าเป็นตัวที่การพูดหรือเปล่าเมื่อกี้อ่ะไอชื่ออะไรไอ้
ฮะอะไรนะ
อุ้ยได้ไงเฮ้ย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 อุ้ยหูกะอุ้ยเสียดายก็เสียดายฮึบอุ้ยอุ้ยทุกคนมันบินหลบมันบินหลบ
Viu rico namorar pobre?
โอเคก็ต้องขอกล่าวสบายดีท่านผู้ชมทุกท่านนะขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง 4ganze เนาะตอนนี้เราอยู่ในเกม Minecraft นั่นเอง แต่ว่ามื้อนี้เนาะเราบ่ได้มาเล่นแบบแมปปกติเนาะแบบมื้อนี้เนาะเรามาเล่นเซิร์ฟ Pixelmon Family นั่นเองเนาะโอ้โหนี่เบิ่งจากหน้าต่างแบบโอ้โหมีหุ่นโปเกมอนแบบโอ้โหโคตรหลายเลยมียูนิคงยูนิคอร์นอะอหย่างได้บ่บ่ฮู้ชื่อ
อ้าวอาอาคลิปเหรอ
เอ้าเอ้าเอ้าใช่ <laughs> ทำไม
ไม่นั้นเขาปิดไมค์นั่งกินข้าวนะโอเคปะ
อ๋ออ่ะโอเคโอเค
อืมมีอะไรก็เรียกเรียกได้นะ
อ่ะโอเคโอเค
<coughs> เออไบโอมนี้รู้สึกว่ามันจะมีโปเกมอนตำนานด้วยนะแบบมันเป็นโปเกมอนเขียวๆเหมือนงูอะมันจะเป็นโปเกมอนตำนานบินได้ถ้าเจอนี่แบบโอกาสแบบว่าหนึ่งในพันล้านถึงจะเจออะใช่
อืม มีเหรอ โอ้โหโอ้โปเกมอนเยอะขนาดนี้เขาว่ามันต้องเจอง่ายอยู่เลยนะ
โหดมากๆอ่าใช่ใช่ใช่นั้นเข้าไปกินข้าวก่อนนะเจอกันเดี๋ยวเข้าไป เอ เอฟ เค ในสปอร์แล้วกัน
โอเค
เจอกัน
โอเคเจอกันค่ะโอเคทุกคนการก็ไปกินข้าวนะแล้วก็มาเล่นไล่จับโปเกมอนกันดีกว่าแต่ว่าเวลหวานโอ้โหทุกคนดูเวล <laughs> น้อยมากเลยเจ้าฮิโตคังเงะของน้องเราจะไปที่ไหนกันดีอะหวานไม่กล้าไปท้าทุกคนหวานกลัวกลัวตายเข้าใจไหมไม่ตัวอะไรอะมามีปะมามีปะโตะคืออะไรนกเหมือนนกกระจอกเลยเฮ้ยน้องน้องตุ๊บอุ้ยเอาอยู่ดีน้องก็โดนอยู่ดีน้องก็ตัวแดงน้องก็บินขึ้นไปยังไงดีอะทุกคนการก็ไปกินข้าวอ่านก็เล่นเซิร์ฟคนเดียวโอ้โหเฮ้ยเอาเป็นว่าถ้าทุกคนเห็นคลิปนี้นะคะถ้าทุกคนชอบแบบว่าเล่นเกมแนวโปเกมอนหรือว่าแบบเก็บเวลแบบต่อสู้อะไรอย่างเงี้ยก็มาเล่นกับหวานได้นะคะในเซิร์ฟอ่า Pixelmon Family นั่นเองนะคะเดี๋ยวหวานจะส่งแบบว่าตัวเกมที่มันต้องโหลดนะคือแบบอ่าเซิร์ฟเนี่ยมันต้องโหลดนะทุกคนเดี๋ยวหวานจะแบบว่าเอาไว้ใต้คลิปอุ้ยเอ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยเหมือนมังกรเลยเฮ้ยหรือว่าเป็นตัวที่การพูดหรือเปล่าเมื่อกี้อ่ะไอชื่ออะไรไอเอ้าแกไม่กินข้าวเหรอ
ฮะอะไรนะ กินอยู่นะนั่งกินในดิสไง
แกเมื่อกี้เขาเจอไอ้ตัวเขียวๆไอ้เหมือนงูที่แกพูดอ่ะ
ไม่ตอนนั้นมันบินได้นะมันเป็นโปเกมอนตำนานอ่ะ
มันเหมือนมังกรเลยใช่มัน ใช่มันบินได้
เอ้ยมันชื่อเรโคซ่าตัวนั้นอ่ะ
ไม่รู้เขาไม่เห็นชื่อเขาไม่รู้ชื่อ
จับเลยแกจับเลยจับเลยถ้าเจอก็ปาบอลใส่เลย
โอ้โห มันจะโดนเหรอเกมโปเกมอนตำนานต้องจับยากเปล่าวะ
เออมันมันมันแค่บินเนี่ยไม่มันมันจับยากคือแบบบางคนเสียบอลมันเป็นร้อยเป็นสองร้อยอ่ะ
<laughs> แล้วเขามีแค่หกสิบสี่อันนี้นะ
เออเผื่อจับได้นะบางคนก็โชคดี
<laughs> โอ้ไม่อยาก
ไปกินข้าวต่อละ
บังสูงเลยโอเคขอให้อร่อยครับ ทุกคนมันจะจับได้ แล้วมันหายไปไหนแล้วก็ไม่รู้ เราจะจับได้ยังไงเนาะโอ้ยเหือ โอ้ยแล้วจะมืดแล้วด้วย เฮ้ย จะสู้กับตัวอื่นก็ไม่กล้า แล้วเราจะจับมันได้ไหมหืม เฮ้ย ขนาดไอ้พวกตัวเล็กๆนี่ยังไม่กล้าสู้เลย ตัวใหญ่จะไปจับได้ยังไงวะ แล้วมันหายไปไหนอะเนี่ย จะไปทางไหน เมื่อกี้มันอยู่ตรงนี้นะทุกคน ตัวเขียวๆทุกคนเห็นใช่ปะหวานเชื่อว่าทุกคนเห็นเพราะว่าหวานก็เห็นเอ้ย เอ้ยนี่หวานอยากได้อันนี้ เอ้ยหวานอยากได้ตัวนี้ เอาน้องหายไปแล้ว เอ้ยอยากได้อะแต่ว่าโอ้โห เสียต้องเสียโปเกมอนไปแบบเยอะมากแน่ๆเลยถึงจะจับได้อะ โอ้ก็เราเพิ่งเล่นอะทุกคน เราต้องตายแน่ๆโอ้แล้วมืดแล้วด้วย เราเข้าบ้านดีกว่าไหม อะไรอะ ไม่นัน ไม่นันเนาะ ลิซาดอนฉันอยากได้นะแต่ในเลเวลสี่สิบเลยนะ แล้วฉันจะไปแบบว่า จะไปอัพเวลให้น้อง ฮิโตคังเงะของฉันยังไงดี แล้วการก็มาอยู่ไม่มีใครมาช่วยแบบมาช่วยจับเลย อุ้ยตัวอะไรอ่ะ อุ้ยน่ารัก โอตาจิ ตัวอะไรวะ ขอดูหน่อย อุ้ย น้องพี่ขอโทษ อ้า น้องติด น้องติด น้อง น้องติด เฮ้ย เฮ้ย น้องติด น้องติด เอาน้อง เอาน้องตาย อ้า น้องตาย น้องแอ้งแม้งไปแล้ว โอ้ น้องขอโทษ เออ พี่ขอโทษ โอ้โห อุ้ย อุ้ย นี่ไง อุ้ย ต้อง ต้องจับให้ได้ อึดชึบ อึดชึบ อุ้ย โอ้ย โปเกมอนฉัน เออ อ้าว มันเก็บไม่ได้เหรอ อ๋อ เย่แล้ว เสียไปอันนึง เฮ้ย เฮ้ย ชึบ เฮ้ย มันหลบ โอ้โห มันอยู่บนฟ้าทุกคน เราจะไปจับได้ไงวะ โอ้ย เนี่ยหายไปอีกแล้ว โอ้ ฉันเสียโปเกมอนไปสองอันแล้วแก เสียโปเกมอนไปสองอันเลยว่ะ แล้วจะใครมันจะไปจับได้วะ บินก็สูงสูง โอ้ย เจ็บ โอ้ย แล้วฉัน โอ้ย น่ารัก บูลู อุ้ย อันนี้ตัวใหญ่ อุ้ย น้องเหมือนวัว เออ น้องต้องเป็นวัว เหมือนวัวผสมหมา แล้วก็ผสมหมู แล้วก็ผสมแกะ เหมือนอะไรสักอย่าง มันไปไหนแล้ววะ กินก่อน เพิ่มพลัง โอ้ แล้วมันไม่ลงมาข้างล่าง ใครมันจะไปจับได้วะ อุ้ย นี่ไง เฮ้ย เฮ้ย ที่ เฮ้ย อุ้ย โอ้โห กะ อุ้ย เสียดายก็เสียดาย ฮึบ อุ้ย โอ้ ทุกคนมันบินหลบ มันบินหลบ เฮ้ย อุ้ย ไม่โดน โอ้ เกือบเลย อุ้ย เอ้ย อันนี้อะไรอ่ะ มันคืออะไรอ่ะ นี่คือหวานไม่ค่อยเล่นนะทุกคน หวานไม่รู้ว่ามันคืออะไร ถ้าหวานใช้มันจะใช้ได้ไหมเนี่ย ลองไหม ลองไหม มานี่ มานี่ อุ้ย โอ้ เกือบโดนแล้ว อีกนิดเดียว เกือบแล้ว อุ้ย อุ้ย ฮึบ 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 เอา อุ้ย ทุกคนเมื่อกี้เมื่อกี้จะโดนเลี้ยวแล้วมันหายไปก่อนโอ้เสียดายเลยเสียไปกี่อันแล้วเนี่ย
อะไรนะแก
เกมเมื่อกี้เขาเกือบจับได้แล้ว
มันหายไปเลยเหรอ
ใช่มันบินอยู่แล้วเขาแบบโยนไปปุ๊บแล้วมันก็หายไปเลย
ไม่คือโปเกมอนอ่ะจะบอก จะบอกว่ามันจะมีเวลา spawn อยู่มันมันจะมาสิบนาทีมันก็จะหายแกโหโรคร้ายนั่นเนี่ย
มันไม่ได้มาสี่นะ มันไม่ได้มาสิบนาทีมันมาแค่สามวิเองสี่ห้าวิเอง
เออแบบนี้ระวังนะมันจะมีไม่ใช่ระวังสิหมายถึงถ้าแกโชคดีแบบโชคดีจัดๆอะจะเจอโปเกมอนแบบผู้สร้างผู้สร้างโลกโปเกมอนอ่ะมันชื่ออาเซอุสแกเป็นตัวขาวๆอ่ะแล้วก็เป็นตัวขาวๆแล้วก็มีวงแหวนล้อมรอบแกมันจะแบบเทพมันเป็นเทพผู้สร้างโปเกมอนทุกตัวอะไรเงี้ย
เป็นตัวไงอ่ะ อ๋อ
ถ้าเจอก็โชคดีนะเอามันไม่ฆ่าแกหรอกมันใจดี
มันใจดีไหมมันจะฆ่าเขาเปล่า อ๋อโอเค
นะครับไปกินข้าวแล้ว
โอเค
ให้ข้อมูลครับทุกคน
<laughs> มาให้ข้อมูลแล้วก็ไปโอ้โหสุดยอดไปเลย <coughs> โอ้ยใช้เสียงมากเกินไปกับไอ้โปเกมอนเมื่อกี้ชื่ออะไรวะไอ้นั่นแหละเราจะเรียกว่ามังกรเขียวแล้วกันเออนั่นแหละไอ้มังกรเขียวแล้วมันจะไปเจอได้ไงไอ้เทพผู้สร้างโปเกมอนเนี่ยเดี๋ยวเราต้องออกเดินทางทุกคนเดี๋ยวอือหือเราจะเอาข้าวซะหน่อยไม่มีเลยเจ้าค่ะ ต้องออกเดินทางต้องออกเดินทางไปตามหาเทพผู้สร้างเอาจริงๆแล้วคนหมายว่ามันไม่น่าเจอง่ายขนาดนั้นหรอกแบบเมื่อกี้เหมือนว่าฟุกไอ้ที่เจอไอ้มังกรเขียวอะฟุกแน่ๆแล้วใครมันจะไปเจอได้วะไอ้เทพธงธงเทพเทพอะไรนั่นน่ะเฮ้ยหวานเหนื่อยใจเอ้ยแดงๆคืออะไรอะเออมันมีแมปเนี่ยหรือว่ามันเป็นตัวร้ายเหรอเฮ้ยนี่โอ้ยนี่คืออะไรอ่ะมันคืออะไร มันคืออะไรเบอร์รี่เหรอกินได้ใช่ไหมกินได้แหละเฮ้ยนี่คืออะไรอีกอันนี้ก็เบอร์รี่อุ้ยเราเราไล่เก็บไอ้ไอ้ดีดีกว่า อุ้ยเฮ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 ้ยอุ้ยอุ้ยชึบชึบชึบเออไม่สนโปเกมอนแล้วเดี๋ยวนี้จับไม่ได้จับไม่ได้อุ้ยทุกคนทุกคนเห็นไหมอุ้ยเห็นเออเก็บคืนได้วะเอ้ยเก็บคืนได้ใช่ปะเออเก็บคืนได้โอ้โหแล้วก็โอ้โยนมั่วไปตั้งหลายอันไปไหนอีกแล้ววะหาหาให้เจอเอออุ้ยนี่ไง โอ้โหแล้วทำไมตอนแรกมันจับไม่ได้อุ้ยนี่ไงชึบอะชึบอุ้ยอุ้ยไล่เก็บไล่เก็บ
อะไรเจอตัวเนี่ยเห็นเสียงแบบทำเสียง
ไอ้ ไอ้ไอ้ที่แกพูดอะไอ้
อาเซอุสเหรอ
ใช่
บ้าคนอะไรจะดวงดีขนาดนั้นแกเป็นไปไม่ได้
ไปไหนแล้วไม่รู้ โอ้ยนั่นไงนั่นไงแก นี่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 
แกดวงดีเกินไปแล้วหวาน
การเขาเจอเขาเจอนั่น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 
โอ้ โหเชื่อไม่ได้ว่ะไม่อยากเชื่อเลย
เอาไว้เขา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 เจอไปไหนแล้วไม่รู้
หน้าตาเป็นไงอ่ะ
มันเป็นเหมือนม้าแล้วก็มีวงแหวนด้วยขาวๆใช่เขากำลังไล่จับมันอยู่
ตัวขาวๆใช่ไหมตัวนั้นแหละแกอาเซอุสอ่ะ ตัวนั้นแหละจับให้ได้นะ
เหนื่อยกินก่อนแกเขาไม่รู้ว่าโปเกมอนเราแบบเก็บไล่เก็บคืนได้คือตอนแรกเขาโยนไปใช่ไหมแล้วมันก็เหมือนจมหายไปในดินเลยเขาก็เลยไม่ได้ไล่เก็บแล้วเขาโยนไปมั่วแบบเยอะมากเลย
อ๋อถ้ามันไม่แตกก็เก็บมันใช้ใหม่ได้
นี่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  นี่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 กัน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 ชุบอะชุบเฮ้ยจับยากจังวะเฮ้ยโปเกมอนก็ต้องไล่เก็บโอ้โหตัวโปเกมอนก็ต้องไล่จับอะไรวะเนี่ยไปไหนเลยอันนึงไม่สนแล้วจับก่อนละกันอุ้ยอุ้ยทุกคนมันมันบินผ่านนะเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยเสียดายโปเกมอน <laughs> การมากินข้าวนานจะไม่มาจับช่วยกันวะไปไหนแล้วเนี่ย
โอ้ยดู YouTube อยู่
เออ
ดู YouTube อยู่
อะไร เอ
กิน้ข้าวด้วย
ย เกมาจับช่วย
เขาถามจริงๆว่าแกรู้จักโปเกมอนตัวไหนบ้างเนี่ยแบบโปเกมอนแบบตำนานอะไม่คืออยากได้โปเกมอนตัวไหนบ้างอะไม่รู้จักเลยเหรอ
ไม่รู้เลย ไม่รู้เลย
เออไบโอมเนี่ยมันจะมีอีกตัวหนึ่งมันชื่อมิวแกเป็นตัวสีชมพูอะ
ทำ <laughs> ไมมันเยอะจังวะ
สีชมพูตัวน่ารักน่ารักอะ
<laughs> เหมือนแมวใช่ไหม
เหมือนแมวรู้จักใช่ไหม
ไม่รู้
มันเอออะไรเหมือนแมวอะเสียงบูร้อยด้วยที่รักน่ารักมากเลยเจอก็จับนะ
เฮ้ยถ้าเขาจะโชคดีขนาดนั้นนะอุ้ยนี่แกเขาเหมือนเจอแมวผสมหอยทาก
อืม ก็เห็นแกจับไม่ได้สองตัวนะหวาน
จับตัวไหนวะยังไม่จับเลยเขาไม่กล้าสู้กลัวตายเฮ้ยนี่โอ้หนูอยากได้นี้อยากได้อันนี้อยากได้จะเอาจะเอาเอาทำไมโยนไม่ได้จะเอาเอาเอามันหายไปแล้วเฮ้ยโอ้ยนี่ไงอันนี้ใช่ชัวร์อันนี้ชัวร์เอ้ยมันไม่ยอมให้จับเอ้ยหรือว่าจับแล้ววะอันนี้คือได้ยังทุกคนแบบไม่รู้แบบไม่เคยเล่นนี่คือเราจับได้ยังอะยังไม่ได้มั้งเราต้องสู้ก่อนไม่ใช่หรอเฮ้ยยอมให้จับเอ้า ได้หรือไม่ได้หรือไม่ได้หรือไม่เฮ้ยเออฉันจะจับน้องได้หรือไม่ <coughs> เอ้ยเมื่อกี้เสียฟรีเลยเหรอ จับยากไม่เอาไม่เอาละมันเสียไปหลายอันมากเลยนะทุกคนเอ้ยมันเป็นสีดำอ่ะเอ้ยนี่คือเราได้แล้วใช่ไหมเอ้ยนี่เราได้แล้วเราได้มาตัวหนึ่งแล้วหรือเปล่าวะหรือเปล่าเอ้ยนี่ ได้แล้วทุกคนที่จับไม่ใช่เพราะน้องเก่งเลยนะแบบน้องน่ารักเฉยๆไม่คือเหมือนตัวเม่นเหมือนหมาผสมเม่นเลยเอ้ยเอ้ยเอ้ยอาจจะอ้า อะไรเนี่ยตัวอะไรเนี่ยตัวอะไรมาท้า ไม่เอาไม่สู้เดี๋ยวตายเฮ้ยเมื่อกี้ตัวอะไรเอ้ยเอ้ยสัตว์สัตว์ในตำนานเฮ้ยชึบชึบโอ้ยโอ้ยเสียดายเสียดายมากเสียดายมากๆแต่ว่าเราต้องจับมันให้ได้ทุกคนไม่ตัวใดก็ตัวหนึ่งแหละเอาหายไปอีกแล้วอ่ะเฮ้ยแล้วเมื่อกี้มันเจอตัวอะไรไม่รู้อยู่ตรงเนี้ยสี ขาวไม่ก็ชมพูคนแบบเริ่มจะถอดใจกับไอ้มังกรแล้วอะแบบไม่ไหวจริงไม่อยากได้ตัวนี้คือแต่ละอย่างที่เราจับไม่ใช่เพราะมันเก่งหรืออะไรนะทุกคนหรือว่ามันเป็นที่รู้จักอะไรคือเราเก็บเพราะว่ามันน่ารักเฉยๆ <laughs> แล้วทำไมเก็บไม่ได้วะเฮ้ยแล้วเน็ตเราช้าหรือยังไงโยนไปอีกโยนไปอีกอะไรวะเนี่ยเอ้ยอุ้ยเมื่อกี้มือลั่นเลยเอ้ยเมื่อกี้ใช่ตัวที่การ
ฮะอะไร
การการ เมื่อกี้เขาเจอตัวเหมือนที่แกพูดอะไอ้เหมือนแมวแล้วมันตัวสีชมพูอะมันลอยได้อะ
มิวนี่ตัวนั้นมันเท่มากนะแกมันพลังจิตมันพลังเยอะแต่มันลอย้ได้อ่ะใช่เหรอแล้วมันจับไม่ได้อ่ะ
เขาอยากได เขาคือมันโผล่มาแป๊บเดียวแค่วิเดียวเองอะแล้วเขาก็แบบกดโยนไปใช่ป่ะแล้วมันก็หายไปก่อนอะ
โหแกมันจับไม่ได้หลายตัวแล้วเนี่ย
เก๋มันสัตว์ในตำนานทั้งนั้นใครมันจะไปเก่งจับได้ขนาดนั้นวะ
ถ้าเขาถ้าเขาหิวด้วยจะจับได้แล้วเนี่ย
ก็รีบมาสิเขาถึงบอกให้แกรีบกินข้าวแล้วก็รีบมาไง
เออโอเคหวาน
โปเกมอนเขามีแค่เลเวลเดียวเองไปสู้ได้ไงวะการเอ้ย ไม่เอาไม่สู้เราจะสู้แค่กับตัวที่มันน่ารักก็พอทุกคน <laughs> เฮ้ยเราหัวขาดจบแล้วทำไมมันรอนานขนาดนี้วะเนี่ย เฮ้ยทุกคนหน่อยว่ามันชักจะนานเกินไปแล้ว การการเมื่อกี้เขาเด้งอ่ะโอ้เขาจับไม่ได้เลย
อะไรหวาน แกก็เห็นตัวแก ก็เห็นตัวแกค้างแล้วแกก็ล่องหนไปเลยอ่ะเนี่ยแกล่องหนอยู่เนี่ย
เขาล่องหนนะเขาอาจจะเป็นสัตว์ในตำนานสามารถล่องหนได้ก็ได้นะ
เออก็เห็นแกล่องหนอยู่เนี่ยเนี่ยแกแบบเห็นบอลลอยได้กับเห็นชื่อเนี่ย
เฮ้ย อุ๊ย อ้าวเหรอ
แล้วแกไม่แปลกใจว่าทำไมเขาว่าแกล่องหนหรือแกค้าง
เออว่ะแกบอกว่าแกอยู่สปาวไม่ใช่เหรอการ
โอเคครับผมคลิปแกล้งคลิปนี้มัน
หรือว่าเดือนไง <laughs> ว่าแล
ก็คือ้เขาอ่ะมีโปเกมอนตำนานแล้วเขาก็เขาเสกมาแล้วเขาก็ขี่แล้วเขาก็แบบมาบินล่อแกจะให้แกจับ
ว เอามีได้ไงอ่ะ
ก็เขามีเขาเป็นยศแอดมินเซิร์ฟเนี้ยคือเขาเป็นแบบว่าเขาเป็นแอดมินนะครับ
โอ้จบแล้วจบแล้ว
เออก็ประมาณนี้ครับมีใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะก็คือเขาล่องหนอยู่แล้วเนี่ยเดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาแบบว่าคลายแบบมนต์ล่องหนให้ดูนะ
เฮ้ย ถูกคลายมนต์ด้วยอ่า
อยู่ด้านหลังแก นี่เข้ามาแล้วเห็นไหม
นี่เนี่ยเฮ้ยแก
นะฮะ
อุตส่าห์ให้ความหวัง
ใครที่อยากอยากมาเล่นก็สามารถมาเล่นได้นะครับลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับผมลิงก์โหลดเกมนะครับ Family Pixelmon นะครับเซิร์ฟนี้สนุกนะครับผมโอเค
ใช่แล้วหวานกับการมาเล่นบ่อยๆนะคะถ้าอยากเจอก็เข้ามาเล่นกันได้เลย
เดี๋ยวจะเจอกันคลิปหน้านะคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายเฮ้ยใครสู้วะ
บ๊ายบาย